ลูก เข้าวัดพระธรรมกายด้วยเหตุผลง่ายๆ ซึ่งเกิดจากความรัก และความห่วงใยที่มีต่อแม่บุญธรรมของลูก ทันทีที่ท่านเอ่ยปากชวนลูกมาเป็นเพื่อนที่วัดพระธรรมกาย เมื่อปี 2542 ลูกจึงมาวัดโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลยค่ะ การมาวัดครั้งแรกทำให้ลูกประทับใจมาก เห็นห้องน้ำสะอาด เห็นรองเท้าวางอย่างเป็นระเบียบ เห็นคนใส่ชุดขาวสะอาดตา โอ้ เป็นภาพวัดที่ลูกทึ่งตะลึงไปเลยค่ะ จากนั้นลูกก็มาวัดกับท่านเสมอมา แม่บุญธรรมลูกเป็นน้องสาวของคุณตา ท่านเป็นผู้ใหญ่ ใจดีดีมีเมตตา เจ้าทำบุญที่วัดพระธรรมกายมาก ทั้งทำด้วยตนเองและชักชวนผู้อื่นมาทำบุญด้วยเสมอ น้องสาวของคุณตานะจ๊ะ ท่านเป็นโสด ไม่มีลูกค่ะ เอา ก็ท่านเป็นโสดนะ ต่อมาเมื่อตัวลูกอายุ12 ปี ลูกและคุณแม่ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของท่าน แล้วต่อมาท่านก็รับตัวลูกเองนี่แหละเป็นลูกบุญธรรม แม่บุญธรรมมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือด และกระดูกมาตลอด ทำให้ได้รับการผ่าตัดถึง5 ครั้ง ผ่า5 ครั้ง ดังนี้ ครั้งแรกผ่าตัดเส้นเลือดขอดพร้อมกัน3 จุดคือที่โคนขาขวา จุดใกล้ข้อพับและจุดใกล้ข้อเท้า ครั้งที่2ผ่าตัดใต้นิ้วชี้มือข้างขวา หลังจากผ่าตัดนิ้วชี้งอเข้าและงอออกเองไม่ได้ ต้องง้างออก แปลว่าต้องใช้อีกมือหนึ่งช่วย ครั้งที่3ผ่าตัดข้อมือซ้าย กี่มือขวา เพราะหยิบจับอะไรไม่ได้ โอ้ ครั้งที่4ผ่าตัดบริเวณเข่าและน่องด้านขวา <laughs> หมอได้เลื่อยกระดูกให้ขาดออกจากกัน เพื่อดัดให้ตรง และเสริมเหล็กที่ดามกระดูก โอ้ทำไมขนาดนี้นะครั้งที่5หลังจากผ่าตัดครั้งที่4ครบ1 ปี หมอได้ผ่าตัดเอาเหล็กที่ดามกระดูกออก <laughs> เมื่อแม่บุญธรรมอายุมากขึ้น ท่านก็เป็นโรคมะเร็งปอด มักจะเจ็บหน้าอกไอบ่อยๆและบ่นว่าปวดสะบักอยู่เสมอ แต่ลูกยังมักจะพาท่านไปหาหมอที่โรงพยาบาล จนท่านมีอาการหนักต้องไปนอนที่โรงพยาบาล แต่เช้าวันหนึ่งขณะที่ลูกกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่า แม่บุญธรรมเสียชีวิตแล้วด้วยวัย67 ปี ป้าลูกเป็นพี่สาวของแม่บุญธรรม ชอบทำบุญบำรุงวัด ทั้งสร้างหอระฆังสร้างกำแพงวัด สร้างบ่อบาดาลให้กับวัดเป็นต้น ทั้งยังบริจาคเงินให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลอีกด้วยอันนี้ทำบุญถูกหลักวิชา ทั้งสงเคราะห์โลก แล้วก็ทำในเนื้อนาบุญในบุญญาเขต แต่ป้าเป็นคนที่ บุญก็ทำกรรมก็สร้าง เพราะป้าชอบ เล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจ แม้แต่เวลาไปทำบุญทอดกฐินผ้าป่าที่วัด ก็มักจะแอบไปเล่นการพนันที่ศาลาวัด แล้วกันกำลังจะชื่นชมสักหน่อย เล่นทั้งไพ่ไฮโลเต๋าปั่นปูปลาน้ำเต้า จะมือเล่นอะไรป้าก็เล่นได้ทุกอย่าง ตามปกติวัดใกล้บ้านป้าที่ต่างจังหวัด มักจะมีผู้ใจบุญมาทอดผ้าป่าไปบ่อย ป้าจึงชวนเขาเล่นการพนันบ่อยๆด้วยเช่นกัน ป้ามีอาชีพ ธนาคารคนยาก รับจำนำเครื่องประดับสร้อยนาฬิกาเป็นต้น วันหนึ่งที่วัดใกล้บ้านมีงานวัด เสียงมหรสพ ก็ดังไปรอบๆวัด กำลังฟังเพลินๆโจรก็ฉวยโอกาสเข้ามาปล้นบ้านป้าในเวลากลางคืน ซึ่งแถวนั้นจะไม่ค่อยมีคนเดิน คืนนั้นโจรได้ทุบตู้กระจกเครื่องประดับด้วยด้ามปืน แล้วก็ขนเอาเครื่องประดับทองคำไปด้วยส่วนหนึ่ง ต่อมาป้าเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานเมื่อปี 2531 ขณะอายุได้ 67 ปีอีกแล้ว โอ้ ตัวลูกมาเกิดมาพ่อกับแม่ก็แยกทางกัน โดยที่ลูกยังจำหน้าตาพ่อไม่ได้เลยค่ะ เราจึงอาศัยอยู่กับแม่ในบ้านสลัมที่มีความกว้างเพียง 4 คูณ 5 เมตรเท่านั้น ยังไงกุฏิพระนะ ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องดูแลเยอะ ฝาบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าเต็มไปด้วยปลวก บ้านของเรานี่มีเพียงทีวีเก่าๆหนึ่งเครื่อง กับเครื่องใช้จำเป็นเท่านั้น ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สวยหรูใดๆนอกจากพื้นกระดานแข็งๆที่เป็นทั้งที่นั่งเล่นนอนเล่นและที่ทานอาหารที่เดียวกัน บ้านหลังนี้เราอยู่กันสามคน คือ แม่ตัวลูกแล้วก็ยายคือแม่ของแม่ เมื่อก่อนแม่ทำงานหนักมากเป็นเสมียนบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ต้องไปทำงานตั้งแต่ตี 5ก็จะถึงบ้านก็ 4 ทุ่มกว่า ลูกจึงอยู่กับยายแทบไม่ได้เจอแม่เลย แม้แต่กิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียน แม่ก็ไม่เคยมีเวลาให้ลูกได้กราบเท้าเลย ต่อมาเมื่อลูกเรียนชั้นประถมปีที่ 5 จู่ๆวันหนึ่งพ่อ <laughs> เพิ่งนึกออก ตั้งแต่เกิด เพิ่งนึกออกอ๋อ เรามีลูกอยู่คนนึงก็มาหาลูกที่โรงเรียน ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ลูกได้เจอพ่อ วันนั้นพ่อเอาเงินมาให้ลูกซึ่งลูกจำได้แม่นทีเดียว เลขที่ออก100 บาท ลูกดีใจมากที่ได้เจอพ่อเป็นครั้งแรก แต่ก็เป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และตั้งแต่นั้นมาพ่อก็ หายไปทั้งตัวเลย ไม่เคยมาให้ลูกได้เห็นหน้าอีกเลย เอาก็ตัวไม่มาเลย <laughs> ส่วนยายคือแม่ของแม่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เพราะเหลืออยู่2 คน ก่อนเสียชีวิตหลายปียายมีอาการไม่สบายคล้ายอาการของโรคเบาหวาน และก่อนตาย6 เดือนยายนอนป่วยที่โรงพยาบาล มีแผลเน่าที่ก้น หลังจากนั้นก็เสียชีวิตด้วยโรคที่หมอก็ไม่ทราบสาเหตุ ปัจจุบันตอนลูกอายุ 25 ปี ขอประกาศว่าโสดสนิท เป็นลูกคนเดียว โอ้ ยังกับประกาศนะเนอะ มีชีพค้าขายของชำ ซึ่งก็ไม่ได้มีวี่แววจะร่ำรวยขึ้นมาได้อย่างไร แต่ก็มีเหตุอัศจรรย์ให้ลูกได้นี่ มีบ้านที่เธอพูดเมื่อกี้นี้เพื่อจะบอกบรรทัดต่อไป เหตุอัศจรรย์ทำให้ลูกได้มีบ้านพร้อมที่ดิน มีรถยนต์1 คันเป็นของตัวเอง เรื่องมีอยู่ว่า ในปี 2542 น้องสาวคุณตา ซึ่งต่อมาก็เป็นแม่บุญธรรมของลูก ได้ชวนลูกไปวัด ทุกอาทิตย์ต้นเดือน แล้วก็ทุกบุญใหญ่ ทุกครั้งที่ลูกไปทำบุญบูชาข้าวพระและบุญใหญ่ที่วัด เราจะอธิษฐานขอให้มีบ้านพร้อมที่ดินและมีรถยนต์1 คัน ตั้งผังไว้เรื่อยๆ หลังจากทำบุญแล้ว ต่อมาปี 45 อยู่ๆคุณตาก็ได้ซื้อรถยนต์ให้ลูก1 คัน แต่ที่ลูกไม่เคยเอ่ยปากขอเลยค่ะ และในปี 45 นั่นเองตอนนั้นลูกอายุ 21 ปีน้องสาวคุณตาบอกว่าท่านอายุมากแล้ว น้องสาวคุณตานะจ๊ะ อยากจะมีลูกบุญธรรมสักคน ท่านยังคิดที่จะรับเพื่อนของตัวลูกที่อยู่ข้างบ้านมาเป็นลูกบุญธรรม แต่ญาติๆคัดค้าน ในสุดท่านจึงตัดสินใจรับตัวลูกเองนำมาเป็นลูกบุญธรรมนั่นแทน โดยท่านได้รับรองตัวลูกเป็นบุตรบุญธรรมที่สำนักงานเขตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากนั้น4 ปีต่อมาแม่บุญธรรมได้เสียชีวิตจะทำให้ลูกได้รับมรดกจากท่านเป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ ลูกจึงสมหวังในคำอธิษฐานทุกอย่าง ลูกจึงเชื่อมั่นในบุญสุดๆเลยค่ะ แต่ลูกเป็นโรคแปลกที่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็รู้สึกรำคาญนิดๆคือ ลูกมีอาการปวดต้นคอตลอดจนถึงหัวไหล่ทั้งสองข้าง เวลาที่หันคอหรือเอียงคอไปมาจะมีเสียงดังกึกกัก เหมือนคอจะหลุด <laughs> ราวกับกระดูกจะหักข้างในทุกครั้งที่หันคอ <laughs> เสียงดังขนาดคนที่ยืนใกล้ๆได้ยินโอ้ ลูกมีอาการปวดตลอดทุกวัน ปวดแป๊บๆในกระดูกปวดปวดให้หาย โดยเฉพาะเวลายกของหนักๆจะปวดในกระดูกต้นคอมาก ต้องใช้ยาทาและก็นวดต้นคอและบ่าที่ตัวเองมาเป็นเวลา4 ปีจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แม่ของลูกเป็นคนดุใจร้อนแต่ชอบทำบุญค่ะ แม่เป็นคนอ้วนอย่างน้อยมีการปวดหัวเข่า เวลาปวดมากๆความดันก็ขึ้นสูง เดินไม่ค่อยไหวไม่ค่อยกล้าไปหาหมอ เพราะกลัวหมอนะ ปวดมากเข้าจึงยอมไปหาหมอ ถึงแม้ปัจจุบันนี้แม่จะเปิดร้านขายของชำมีความเป็นอยู่ดีขึ้น แต่แม่ก็ไม่ค่อยชอบไปไหน บอกว่าเป็นห่วงร้านค้า กลัวเสียลูกค้าให้คู่แข่ง นางลูกเป็นมะเร็งโคนลิ้นหมอได้ผ่าตัดฉายแสงและเจาะคอพูดไม่ได้กินก็ไม่ได้ ก่อนเสียชีวิตได้ทำบุญสร้างวิหารคุณยาย แล้วก็สร้างพระธรรมกายประจำตัวและลานธรรมถวายพระสังฆาธิการ สร้างหอฉันคุณยายอาจารย์กฐินพระราชอายุได้37 ปี ลูกพี่ลูกน้องยายเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารเสียชีวิตในปี 2542อายุได้47 ปี ล้วนตายหมดเห็นไหมจ๊ะ คำถามบุพกรรมใดทำให้แม่บุญธรรมต้องผ่าตัดถึง5 ครั้ง วิบากกรรมใดทำให้ท่านเป็นโรคมะเร็งปอดจนเสียชีวิต ก่อนตายมีคตินิมิตอย่างไรท่านเสียชีวิตแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน มีความมาอยู่อย่างไรมีอะไรฝากบอกกับลูกบ้างไหมคะ วิบากกรรมใดทำให้ป้าโดนโจรปล้นเครื่องประดับทองคำ ป้องลูกบุญก็ทำการพนันก็ชอบเล่นทั้งไพ่ไฮโลเต๋าปั่นปูปลาน้ำเต้า ก่อนตายมีคตินิมิตอย่างไรชีวิตในปรโลกเป็นอย่างไร ยายตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ บุพกรรมใดนะจึงเป็นมะเร็งโคนลิ้นตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน ลูกพี่ลูกน้องของยายเสียชีวิตด้วยมะเร็งในกระเพาะอาหาร ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน บุพกรรมใดทำให้แม่ปวดเข่าและเป็นโรคความดันโลหิตสูง เหตุใดแม่ของลูกจึงมักจะมีคู่แข่งทางการค้าตลอด เกิดจากวิบากกรรมใดจะแก้ไขได้ไหมคะ เหตุใดชีวิตในวัยเด็กลูกจึงลำบากมีบ้านในสลัมที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเลย และวิบากกรรมใดลูกจึงเกิดมาได้เจอหน้าพ่อเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ลูกและแม่บุญธรรมเคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตอย่างไร เคยเป็นแม่ลูกหรือเคยเป็นญาติกันมาก่อนหรือเปล่าคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกได้รับมรดกจากแม่บุญธรรม คำอธิษฐานที่ลูกขอบ้านพร้อมที่ดินและรถยนต์ทำไมจึงสมปรารถนาอย่างอัศจรรย์ เป็นเพราะลูกเคยประกอบเหตุมาอย่างไร ลูกมีอาการปวดต้นคอถึงหัวไหล่ทั้งสองข้าง ทุกครั้งที่หันคอจะมีเสียงดังกึกกึกมีอาการปวดแป๊บๆในกระดูก เกิดจากวิบากกรรมใดคะ ลูกแม่บุญธรรมและคุณแม่ เคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไรในรูปแบบใดเคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะ หลับตาฝันเป็นตัวเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า แม่บุญธรรมต้องผ่าตัดถึง5 ครั้งเพราะ กรรมในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ชอบลงโทษลูกหลานที่ซุกซนทำให้ข้าวของเสียหาย แต่การมัดอยู่นานจนลูกหลานทุกข์ทรมาน จากการถูกมัดมารวมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า เป็นโรคมะเร็งปอดจนเสียชีวิตเพราะ ในชาตินั้นก็ยังชอบเผานาภายหลังเก็บเกี่ยวเสร็จ ซึ่งก็ต้องเผานะ แต่ว่าควันนั่นไปรบกวนชาวบ้าน ที่อยู่ท้ายลม จนเขารำคาญเพราะหายใจไม่สะดวก อีกทั้งทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยในนาตายหมดมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวย กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญ มีวิมานทองชั้นดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียง โดยบุญที่ได้สร้างกับหมู่คณะอย่างเต็มที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอมาจ้ะ แต่ละบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ยิ่งมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นทุกด้าน มีข้อความฝากมาถึงลูกว่าให้ตัวลูกสร้างบุญทุกบุญต่อไปกับหมู่คณะอย่างต่อเนื่องจะได้ไปอยู่วงบุญวิเศษด้วยกันจ้า อย่าลืมว่าท่านมาสร้างบารมีกับหมู่คณะสม่ำเสมอ ป้าโดนโจรปล้นเครื่องประดับทองคำเพราะ กรรมในอดีตก็เป็นนักการพนันและก็ชอบโกงพนันบ่อยๆวิบากกรรมนี้มาส่งผลให้สมบัติมีวิบัติติดมา เมื่อมีสมบัติก็จะมีเหตุให้หมดไป กับกรรมเคยสมน้ำหน้าเพื่อนบ้าน ที่ไม่ถูกกันเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกันเขาถูกโจรปล้น พอดีไม่ถูกกันเนี่ยมารวมส่งผลจ้ะ ก็สมน้ำหน้าโดนมั่งก็ดี นี่เห็นไหมจ๊ะน้ำหน้ากับน้ำข้างผสมกัน ป้าบุญก็ทำกรรมก็สร้างชอบเล่นไพ่ไฮโลเต๋าปั่นปูปลาน้ำเต้า ก่อนตายภาพเหล่านี้ก็มาฉายเห็นเป็นกรรมนิมิต แล้วก็มีคตินิมิตกึ่งหมองกึ่งใสคือเห็นกรรมนิมิตทั้งภาพการทำบุญและทำบาป ตายแล้วจึงถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมหก และถูกตัดสินให้เป็นกุมพันธี ผู้คุมหญิง ได้บุญปนบาปนั้น หุ่นงามทีเดียว โดยต้องเข้าเวร6 เดือน ในยมโลกเขาใช้คำว่าเวรไม่ใช่แปลว่ารับบุญนะ เข้าเวร6 เดือนในยมโลกแล้วมาพัก รับบุญที่จตุมหาราชกายจตุมหาราชกาย6 เดือน รับเวร6 เดือนรับบุญเสวยบุญ6 เดือน มาพัก ตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นกุมพันธีลงโทษสัตว์นรกในยมโลกอยู่จ้ะ ให้ทำบุญที่ไปให้ท่านบ่อยๆจ้ะ ท่านจะได้ พ้นจากตรงนั้น ยายตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้นทั่วไปคือโตแต่อดอดอยากอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้พอได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็สภาพดีขึ้นเช่นสาวขึ้น มีอาหารทิพย์ มีเสื้อผ้า มีวิมานหลังเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง เป็นคนจนในหมู่บ้านภูมิเทวา ให้อุทิศบุญไปให้ท่านอีกจ้ะ น้าเป็นมะเร็งโคนลิ้นเพราะ กรรมาณติบาตฆ่าสัตว์ ทั้งขายและทำเป็นอาหารหลายๆชาติมารวมส่งผล กับกรรมวจีกรรมที่ด่าว่าผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย รวมส่งผลที่มะเร็งโคนลิ้นให้เป็นมะเร็งโคนลิ้น ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยนี่บุญส่วนบุญ มีวิมานเป็นทองชั้นดาวดึงส์เฟส3ชนบทดาวดึงส์เนี่ย ได้บุญที่ทำก่อนตายทำให้ใจเกาะถึงบุญได้จ้ะ ให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านจ้ะ ลูกพี่ลูกน้องยายเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารตายเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในหลายๆชาติมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหมือนคุณยายแหละจ้ะ แม่ปวดเข่าและเป็นความดันโลหิตสูงเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตกับปัจจุบัน ก็ในอดีตกับในปัจจุบันก็ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคจ้ะ น้ำหนักมันก็เลยเยอะ ตามใจปากจะเป็นหมู ยายานี่นะ ดังนั้นให้แม่ลดอาหารประเภทเนื้อสัตว์ลงบ้าง แล้วหันมารับประทานผักให้มากๆหันมารับประทานผักให้มากๆน้ำหนักตัวจะได้ลดลงจะได้สวยเช้งก็ได้เตะตาลูกจ้ะ แม่มักจะมีคู่แข่งทางการค้าเสมอเพราะกรรมทั้งในอดีตและปัจจุบัน ที่ชอบอิจฉาหมั่นไส้ผู้อื่นแล้วมาส่งผลเห็นไหม เห็นไหมล่ะจ๊ะ ดังนั้นให้แม่มันแผ่เมตตาและให้เจริญมุทิตาเพราะยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น อธิษฐานขอให้เขารวยสิจ๊ะ ใจสบายบุญมันจะได้เกิดขึ้นเพราะจิตเป็นกุศล อีกทั้งให้มันสั่งสมบุญให้มากๆในทุกบุญจ้ะ และถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจที่จะต้องมี คู่แข่งเสมอ แต่อย่าแปลไปเป็นคู่แข่งกันแล้วกันจ้ะ คือผู้ร่วมการค้านะที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คิดอย่างนั้นกันแล้วกัน แต่วัยเด็กลูกมีชีวิตลำบากบ้านอยู่ในสลัมที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆเพราะกรรมในอดีตมีความตระหนี่จัดไม่ค่อยได้ทำทานมาส่งผลจ้ะ เมื่อไม่ให้ก็ไม่ค่อยได้ เห็นไหมจ๊ะ หวงคือไล่ให้คือเรียกทรัพย์มาเนี่ย เกิดมาก็เจอหน้าพ่อครั้งเดียวเพราะกรรมในอดีตสมัยเป็นผู้ชายเนี่ย แต่ถ้าผู้หญิงก็มีท้องแล้วก็ไม่รับผิดชอบลูกในท้องมาส่งผลจ้ะ ก็เป็นภาพในอดีตตัวลูกเองแหละจ้ะ ลูกและแม่บุญธรรมเคยผูกพันกันมาโดยแม่บุญธรรมเคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูก แต่ในชาตินั้นตัวลูกก็ได้เป็นบริวารรับใช้ท่าน และตัวท่านก็ได้สอนให้ตัวลูกได้รู้จักทำทาน และตัวลูกช่วยท่านจัดแจงข้าวปลาอาหารถวายพระ ซึ่งตัวลูกก็ได้ช่วยท่านทำอย่างเต็มที่ จึงมีบุญที่คอยได้รับสมบัติต่อจากท่านได้ในชาตินี้จ้ะ เห็นไหมจ๊ะต้องมีบุญพอถึงจะรองรับทรัพย์ได้ คำอธิษฐานที่ตัวลูกขอให้มีบ้านพร้อมที่ดินและรถยนต์ ได้สมความปรารถนาพระ บุญปัจจุบันที่ทำกับหมู่คณะและบุญในอดีตที่ได้ช่วยแม่บุญธรรมในการจัด เตรียมภัตตาหารถวายพระ และช่วยในการทำทานต่างๆท่านกับหมู่คณะมารวมส่งผลจ้า แต่ลูกมีอาการปวดต้นคอถึงหัวไหล่ทั้งสองข้างทุกครั้งที่หันคอ จะมีอาการเสียงดังกึกกักมีอาการปวดแป๊บๆในกระดูกเพราะ กรรมในอดีตก็ได้เคยไม้พายเรือเนี่ยเขาไว้พายเรือเนี่ย ยาวๆนะ แต่ลูกเอาไป ตีที่คอสุนัข ที่มันมาเพ่นพ่านแถวบ้าน ด้วยความโมโห จนคอมันเคล็ด ทรมานมาส่งผลจ้ะ เพราะนั้นจะนึกว่าโอ้ สัตว์เกิดมาให้มนุษย์ตี ว่าสัตว์ก็คืออดีตมนุษย์นั่นแหละ ให้สั่งสมบุญทุกบุญอุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ตัวนั้นและอธิษฐานจิตให้เจอหมอดียาดีมารักษาให้หายจ้ะ หายไม่ยากจ้ะอย่าไปกังวลใจเลยเดี๋ยวจะเจอหมอดียาดี แต่ลูกและคุณแม่แม่บุญธรรมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียง แต่แม่บุญธรรมเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกและคุณแม่ แต่คุณแม่ยังทำบ้างไม่ทำบ้าง ดังนั้นจึงทำให้ยังต้องเหนื่อยต้องลำบากหน่อยจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า